มาได้อีกสักหนึ่งเกมนะทุกคน หิวข้าวแล้วจะไปกินข้าวนะทุกคน
พี่นาวาพูดไม่เกินไป
หนึ่งสอง
อะไรอ่ะทีมล่วงหน้าทีมล่วงหน้าใครถิงถิงคือใครอ่ะ นี่เหรอ มาพี่อะไรนะเมื่อกี้ลืมแล้วพี่แตงไหนวะ พี่แตงแล้วพี่กันเหรอพี่กันไปแล้วใช่ไหมแล้วก็พี่คนนี้ยังไม่ไปใช่ไหม
พี่โอกุรีเคปโกพูดไม่เล่นด้วยครับ
ไหนอะพี่แตงอะ
พี่ไม่ชุบเกิบลอยพูดแบตหมด
เอาแบตหมดแล้วอ่ะพี่แตง ขาดหนึ่งคนครับมาเร็วๆเลขห้อง4647807ครับผม4647807ครับผมมีไหมหนึ่งคนครับผม พี่กันไปแล้วใช่ไหมพี่กัน
พี่ไม่ชุบเกิบลอยพูดเหลือ15
เหลือ15 เล่นได้มาน่ะ
วันนี้
มาเร็วเหลือ15เล่นได้พี่กันเล่นอีกเหรอ ไปพี่แตงไปเถอะไป
ไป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 
พี่แตงไปก่อนเลยไปชาร์จแบตก่อนเลยเราอะ เกมสุดท้ายละ
เอาไปไม่เอา
หิวข้าวแล้วอ่ะ
อู้มองว่าไม่เอาเนี่ย อืม
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
พี่ไม่ชุบเกิบลอยพูดชาร์จแบตละนะ
โอเค
โทรศัพท์ เยกุได้พักละเย
โอเคโอเค
ไปเว้ไปเว้
มัน
เตรียมตัว ศัตรูกำลังใกล้เข้ามา
ผมลืมโดดเหรอ ผมลืมกดโดดใช่ไหมเนี่ย โอ้ยกระตุกดูดิทุกคนโคตรกระตุกอ่ะ
เออใช่
มีคนชุบกันครับผมทางซ้ายมือครับข้างบน ไปดูซิใครชุบกันอยู่ตรงนี้
ที่ไหนอ่ะ
เนี่ยข้างบนเนี่ยพี่
บนไหนอ่ะ
นี่ไงพี่ข้างบนที่ชุบเนี่ย นี่ไงผมเจอละ
อ้าว เดี๋ยวนะ
ดาวแล้วครับผมดาวแล้ว
ว้ายคน นู่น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  นู่น เขาเจอคน
เกินไปหัวหน้าอุ้ยพี่นัทล่างหนึ่งมาไงฮะพี่นัทล่างหนึ่งมาไงคืออะไรอ่ะ
พี่ไม่ชุบเกิบลอยพูดพี่นัทเฮ้ยไม่ใช่สิเจ๊นัทกินข้าวยัง
ยังเลยโคตรหิวเนี่ย อ๋อผมไปเติมเหรียญมาพี่ผมไปเติมเหรียญมาวาดรูปเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวไปแจกเหรียญนะเดี๋ยวว่าแจกตอนนี้เลยไหมเอาเหรียญปะ เอาสัก20เหรียญก่อนปะ
คนเจอคน
เอาสัก20เหรียญไปก่อนนะ เดี๋ยวตอนวาดรูปแจก
พี่ไม่ชุบเกิบลอยพูดแจกเลยอี
โอเคโอเค แจกละ เมื่อวานผมบอกเขาว่าผมจะเติมเหรียญแล้วแจกตอนวาดรูปนะ
พี่โอกุรีเคปโกพูดรีบขึ้นให้เสร็จครับผมก็หิวข้าวแล้ว
เฮ้ย
Double kill.
เฮ้ย เฮ้ยอะไรอะ แหลกยิงใครไม่โดนเลยเนี่ย เอาดูดีแหลก โอ้ตายใช่มั้ง แหลกขนาดนี้ตายเลยดีกว่า
เสียงเป็นอะไรเนี่ย
ถ้าแหลกขนาดนี้ตายเลยดีกว่า ดูดิโคตรแหลกอะทุกคน แหลกยิงใครไม่ได้เลย ท่อ
Dominating.
บอกเลย
แท้ท่อแท้ โดนละ โดนข้างหลังยิงบนนั้นข้างบนข้างบนครับผมขอไอวอลหน่อยขอไอวอลหน่อยพี่ไม่มีไอวอลหรอ ไอวอลไม่มีหรอ เดี๋ยวผมวางให้ทางนั้นอ่ะ อยู่ข้างบนนะพี่ข้างบนอ่ะข้างบนสลิงอ่ะ
พี่ไม่ชุบเกิบลอยพูดเจนัทเฮ้ยพี่นัทเฮ้ยอานัทเฮ้ยลุงนัทเฮ้ยเท่านัทกินข้าวกับอะไรวันนี้
หลังมาพี่หลังมา ยังไม่รู้เลยมาแล้วมันมาแล้ว
เขาไม่
<laughs> คือเกือบตาย เกือบได้ไปนอนใต้ต้นมะม่วงแล้ว
ไปคุยกับรากมะม่วง
คือกับหลังมะม่วง เฮ้ยข้างบนพี่วางไอ้วางผมหน่อย ข้างบนข้างบนข้างบนพี่ข้างบนตรงบ้านบนบ้านบนบ้าน บนบ้านบนบ้านบนบ้านข้างบนเลย ตรงเต็นท์อ่ะเต็นท์บนอ่ะเต็นท์บนอ่ะเออพี่เต็นท์นั่นแหละ
น่าจะได้
พี่ไม่ชุบเกิบลอยพูดถ้าเท่านัดชนะผมจะคบกับผู้ชาย
เฮ้ยมันเดินลงมาแล้วมันเดินลงมาแล้ว หัวแตกหัวแตกหัวแตก
Killing spree.
ข้างหลัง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 โอ้โหดูดิแหลกดูดิทุกคนดูแหลกดิ บ้าบอโคตรแหลก ไหนวะมันยิงผมจากตรงไหนวะ แหลกเวอร์วังอลังการขนาดนี้ ยาไม่มีด้วยยาหมดด้วย เปลี่ยนปืนดีกว่ามั้ง AK ดีกว่ามั้ง สงสัยต้อง AK ละจังหวะนี้โอ้ดูแหลกดูแหลก ดูแหลก
พี่โอกุรีเคปโกพูดสาธุ
ดูแหลก
99 ขอให้ชนะเถอะ
เอายา
สตุกันก็ขอชนะ ถ้าชนะผมจะคบผู้ชาย พี่แตงจะไปเป็นเกย์เหรอ พี่แตงจะไปเป็นเกย์คบผู้ชายทุกคน ระวังเด้อ ระวังเด้อทุกคน พี่แตงเขาเป็นผู้ชายเขาจะไปคบกับผู้ชายทุกคนระวังเด้อ
ระวัง
โดนพี่แตงตุ๋ยเด้อทุกคนเด้อระวังเด้อ
เสียงเป็นไรเนี่ย
ระวังเด้อระวังเด้อเฮ้ยมันไปไหนแล้วอ่ะอ๋อมันขึ้นข้างบนแล้วมันขึ้นข้างบนแล้ว มันวิ่งขึ้นข้างบนกำลังวิ่งขึ้นมันกำลังวิ่งขึ้นผมกำลังตามตูดมันอยู่
พี่โอกุรีเคปโกพูดอยากเห็นชายคบกับชาย
หัวแตกหัวแตก
Killing spree.
อยากเห็นชายเขาชายเหรอ โอเคโอเคเดี๋ยวผมจะทำให้เห็นพี่ เดี๋ยวผมจะทำให้เห็นเหลือ8ตัวเองเดี๋ยวผมจัดการให้ เดี๋ยวผมจัดการให้เอง สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ฮันนี่สวัสดีครับ เดี๋ยวผมอันนั้นคนหรือเปล่า คนจริงด้วย
ดักหลังคา
พี่ไม่ชุบเกิบลอยพูด
ไอ้วัวขาว
yes I am so gay
ไอ้วัวขาวพี่ไอ้วัวขาวข้างล่างยิงมันหน่อย
อยากได้เงินซื้อไอเทม
อยู่หลังต้นไม้ตัวหนึ่งอ่ะ หลังต้นไม้พี่หลังต้นไม้ตัวหนึ่งผมโดนยิงแล้วหลังต้นไม้ต้นไม้ยิงผมละ เดี๋ยวสองตัวเนี่ย ยิงไม่ตายตัวหนึ่ง ตายแล้วเหรอหลังไอ้วอลนี่ตายแล้วเหรอ หลังไอ้วอลไปไหนแล้วอ่ะ ตายแล้วเหรอหลังไอ้วอล หรือว่ามันหนีไปไหน
เจอรถเจอรถ
หลังไอ้
พี่ไม่ชุบเกิดลอยพูดบุญผมเยอะเกินไม่ได้สักเหรียญ
หลัง หลังต้นไม้หลังต้นไม้หลังต้นไม้ ดาวหลังต้นไม้ดาว เฮ้ยหลังมาพี่หลังมาหลังมา บนเขาบนเขาบนเขา
ค้นหาและทำลายเลย
เฮ้ยมันล็อกเป้าผมแล้วมันล็อกเป้าผมแล้วบนเขามันล็อกเป้าผม มันไปไหนแล้ว
คนท้ายคนท้าย
พี่โอกุรีเคฟโกพูดเหมือนกันเลยไม่ได้สักเหรียญ
นี่พี่นี่ตายแล้วมันตายแล้ว ก็เลยไม่ได้สักเหรียญทำไมไม่ได้สักเหรียญล่ะ ทำไมบ่ได้อ่ะ บ๊ายบายครับทุกคนเดี๋ยวเจอกัน